เรรัน channel เย้
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel สาระดีๆ หลากหลายแนว หลากหลายสไตล์กับเฮาเก่านะครับ เรรัน Channel นะครับ มื้อนี้ผมสิพามาชมนะครับ อ่า ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่นะครับ น้องเมษานะครับ ตัวผู้นะครับ นี่ครับผม ครับวัวน้อยออกลูกออกเมื่อวานนี้นะครับ นี่ครับ ตอนซื้อมามันกันทองนะครับ นี่ ซื้อว่าเมษาครับ ชื่อว่าน้องสงกรานต์ชื่อว่าน้องสงกรานต์เออ น้องสงกรานต์ครับผม กับบรรยากาศตอนเย็นทุ่งนานะครับนี่แปลงหญ้าสวยๆครับผม พี่เลกับแม่มาด้วย เออเล กาออกเมื่อวานนี้นะครับ วันสงกรานต์ก็เลยตั้งชื่อสงกรานต์นะครับบ่แม่นวันสงกรานต์นะครับ เออ กาออกวันหวยออกนะครับบ่ว่าหวยออกตัวใดก็ถือว่าถูกหวยนะครับ <laughs> ซ้ำถูกหวยแล้วครับ ออกตัวใดก็ถือครับ หวยประจำงวดวันที่ สิบหก เมษายน สองห้าหกสี่ ออกตัวใดก็ถือเลขคือเอาครับถือหวยคือเอาครับ เพราะว่า งัวออกลูกครับ ถือว่าถูกหวยครับผม ได้ตั้งชื่อว่าน้องสงกรานต์เพราะฉะนั้นเลยสงกรานต์มือหนึ่ง ครับผม พี่เลกับแม่ไม่ต้องมาใกล้วัวนะครับ มันออกใหม่ครับ มันดุ ครับแปลงหญ้าครับ ธรรมชาติครับ